สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ฝูงผึ้ง Simulator อีกแล้วนะฮะ จากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้ผึ้งมา 5 ตัวแล้วเนาะก็เลยได้ผ่านเข้าตรง field นี้มาแล้ว field level 5ผึ้ง 5 ตัว ก็มีรังแมงมุมตรงนู้น แล้วก็เดี๋ยวผมขึ้นมารับ quest ตรงนี้ด้วยมีรถลิลลี่ตรงนั้นด้วยฮะ ตอนนี้ก็มี quest เป็น quest ของหมีดำฮะ ก็คือเก็บ 4,000 จาก field bamboo field ไผ่ แล้วก็เก็บ 8,200 จาก spider field จากบาวแบร์เนาะ ของเจ้าแมงมุมเดี๋ยวค่อยไปตีแล้วกัน มีตั๋วตรงนั้นด้วย เดี๋ยวไปเก็บตั๋วตรงนั้นก่อน แมงมุมมาอีกแล้ว เดี๋ยวค่อยตี เดี๋ยวค่อยตี เรามี quest ที่ให้ตีนาย เดี๋ยวเราตีนาย โอเคนะ คือตามไกลอยู่นะ โอเค กลับไป ตรงนี้มันกระโดดไม่น่าถึง โอเค ไม่เป็นไร มาตี ladybug ตรงนี้ครับ มาเลยเจ้าผึ้ง ตีมัน เออ เออ อ๋อแล้วก็เนี่ยครับ มันจะมีเหมือนว่าเป็นภารกิจด้วยนะ แต่ว่าถ้าเก็บไปเท่าไหร่เท่าไหร่ก็จะได้มา ใช่ไหมเช่นอันนี้ก็คือ ได้เงิน1 ล้านน้ำผึ้งได้น้ำผึ้งมา1 ล้าน1 ล้านอันก็ได้มา5ตั๋วแล้วก็จะบวกพวกความสบายในการเล่นไปอีก ก็ค่อนข้างเยอะอยู่ แต่ว่าได้ไม่ได้ยากขนาดนั้น ส่ง quest ไปเลย ได้มาอีก 2,000 ไปซื้อของตัวนู้นดีกว่า quest ต่อไปฮะ 5,000 ลิตร pollen เดี๋ยวไปเก็บจาก strawberry field ตรงนู้นแล้วกัน มาตี ladybug ตรงนี้ดีกว่า อุ้ยเราเพิ่งพักกัน4ตัว เหลือผมกับน้องอีกตัวหนึ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น หลบก่อน หลบก่อน ไม่ นี่ไม่โดนฮะเนี่ยหม่งกำแพง เจ็บไหมเจ็บไหมหม่งกำแพงเจ็บไหม ที่เหลือรีบมาเร็ว <laughs> แล้วทำไมต้องพักพร้อมกันด้วยเนี่ยโห ตุยไป โอเค สวยครับ ซื้อมาเลย จัดมาตัวที่6ตัวที่6เอามาไว้ตรงกลาง หนา แล้วก็ให้รอยัลเจลลี่ไปครับทำ quest ของแม่หมี เรสโคบีหรอ โอเค เหลืออะไรอีกของแม่หมีเลเวล4เลเวล4เลเวล4ค่อยก็ได้อ๋อแล้วผมเข้า field มาแล้ว <laughs> ผมเข้า field มาแล้วตายเลย เจ้าพวกด้วงตายหมดเลยฮะ โอเคเถื่อนจริงๆ แถวนี้ <laughs> เก็บฟองได้ไหมนะโอ้เก็บได้ด้วย มาเดี๋ยวมาส่ง quest ข้างบนก่อนครับ ส่ง quest พี่หมีแพนด้า ต่อไปนี่ไงมาแล้ว quest กำจัด quest กำจัดแมงมุม อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา ไม่เอ๋ย ตาถั่วหรือเปล่า มีทั้งสี่ตา มีทั้งสี่ตาแต่กระโดดพลาดนะ นี่ฮะหลบจุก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 อุ้ยเจ็บ จุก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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยจุกหลบ หลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายเอ้ยหลบขวาอ้าวไม่ตีเหรอ เฮ้ยอ๋อโอเคฮะ ผมกระโดดอย่างนี้ก็ไม่ตีแล้วเหรอ <laughs> โอ้ยอย่างนี้ก็ชิวเลยเฮ้ยอย่าเพิ่งพักกันอย่าเพิ่งพักกันเหลือหนึ่งพึ่งผมไปนอนหมดแล้ว พึ่งผมไปนอนหมดเหลือตัวเดียวเออเฮ้ย โห โหดร้ายมาก อ๋อ ปลดล็อกผึ้งใหม่ครับ epic ตัวหนึ่ง Exhausted Bee ก็คือเป็น ผึ้งที่ไม่หลับไม่นอนนะแต่ว่าวิ่งช้าบินช้าหน่อย <laughs> ดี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 เวลาผึ้งเขาไปพักกันหมดก็จะได้มี แรงงานเพิ่มอีกตัวหนึ่งเรียบร้อยครับ quest ของพี่หมีดำเสร็จแล้วเดี๋ยวต้องมาเก็บเพิ่มเพราะว่าเหลือพี่หมีน้ำตาลอีกตัวหนึ่ง ของ Spider Phil เฮ้ย นั่นมันหนามแปลกๆฮะ Vicious Bee ครับเลเวล2เลยนะ ไหนๆก็ไหนๆก็ตีไปเลยแล้วกันฮะ เลเวล2นี่ยังชิวๆอยู่ นานๆทีเจอเนี่ย Vicious Bee เนี่ย ตีไปเจ้าผึ้ง ไม่ตีล่ะ โหแล้วแบบว่า เลือด 3,000 กว่าแต่ผึ้งผมก็ตีเข้าทีละเท่าไหร่เนี่ย2 3 1 <laughs> ยาวๆยาวๆ ไอ้มาแล้วครับมีคนมาช่วยตีละ มาช่วยเราตีหน่อย <laughs> ตียืนตีตรงนี้นานมากโอ้แล้วเขามาโอ้ 1,000ที่ผมตีนานมาก แล้วแต่เขามาเขาตีตายเลย โอเคครับได้มา1หนามนะ แล้วก็มีเป็น daily bonus เพิ่มอีก5หนามฮะ โอ้ก่อนจะได้ส่ง quest <laughs> โอเคเดี๋ยวค่อยกลับมาหาเขาอีกรอบนึง อ๋อแล้วก็อันเนี้ยผมรู้แล้วครับมันเป็นกระถางต้นไม้ฮะ ซื้อจากร้านค้าได้แต่ว่าเอามาทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวตอนมีโอกาสได้ซื้อเดี๋ยวลองซื้อมาใช้ดู ซื้อนี้ก่อนเลย โอ้เรียบร้อยฮะเหมา ทางด้านของร้านค้านี้หมดแล้ว เอ๊ยยังเหลือพวกหมวกอยู่เนาะ ไม่ต้องซื้อก็ได้มั้งหมวกอ่ะมันใช้ของคราฟอ่ะ อันไหนที่แบบน่าสนใจบ้าง มีอันเนี้ยน่าสนใจแต่ว่ามันต้องใช้ Moon Charm อันนี้หรอ วิ่งไวขึ้นหรอ เอามาวิ่งไวขึ้น นี่ โอ้โห ผมไม่ต้องเดินเอียด เอ้ย เดินเอียด เอ้ย เดินเอื่อย เดินเอื่อย ชิลละ เดี๋ยวมาเก็บ sunflower field ต่อเลยฮะ ทำ quest ของพี่หมีดำไหม อะไรเนี่ย โอ้ <laughs> อะไรเนี่ย โอ้ โห หายหมด มีกบ เดี๋ยวไปเก็บฟองสบู่เจ้ากบมาฮะไอ้มันบวกให้เรานิดหน่อยเนาะ แต่ถ้าเป็นเจ้าของแล้วจะบวกเยอะหรือเปล่า เอามา หาย เกมจับกบ จับกบ เหมือนในฝูงผึ้ง แป๊บเดียวเต็มแล้วครับ ใกล้เต็มละ อุ้ยไวกว่าที่คิดนะ ตอนแรกคิดว่าจะนานกว่านี้ แล้วก็มาเก็บตรงนี้ต่อเลย น่าจะมีกบมาช่วยด้วยแหละ ก็เลยไว ทำงานดีๆเจ้าผึ้ง ขอ legend ตัวแรกได้ไหม legendary Let's go วีซ้ำครับ ไม่เป็นไร เรามีผึ้งสีแดง3ตัวละ โอเค เดี๋ยวถ้าครบ4ตัวน่าจะเข้าตรงนั้นได้ แต่ว่าก่อนจะเข้าตรงนั้นน่าจะต้องมี ผึ้งครบ15ตัวก่อนครับ <laughs> อีกไกล เฮ้ย ตรงนี้มีคนวางสปริงเกอร์ มาขอส่วนบุญเขาหน่อย <laughs> รับไอ้น้ำ รับไอ้น้ำ ใกล้เสร็จแล้วครับที่สุดท้ายอะ 2,000 แล้วก็ 3,000 โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวอีกประมาณ6 quest นะ ผมจะได้เป็น Gold Egg มาละ Gold Egg Gold Egg จากพี่หมี สีดำ ไปเลยไปเลยรีบมาส่งวิ่งไววิ่งไวมาก นี่ไงอีก6 quest จริงด้วย ต่อไปเก็บ 10,000 white pollen ต้องไป spider เลยครับ ถ้าเป็น 10,000 white pollen อุ้ย อะไรอะ อยู่ๆก็ขึ้นมาอะไรของนายเนี่ย ขึ้นมาทำไม คนจะเก็บ คนจะทำมาหากินยา แล้วผึ้งผมก็มาตีหมดเลยไม่นะ โอ้ย 15 วิครับ ตกใจหมดตู้ เป็นน้องก้อนเหรอ มันคือตัวอะไรอะ อาเฟตเหรอ น่าจะเป็นตั๊กแตนหรือเปล่า น้องก้อนเรียกน้องก้อนแล้วกัน <laughs> เหมือนก้อน ลักษณะเหมือนก้อน โอเค แป๊บเดียวครับเสร็จละ เฮ้ย มีของขวัญ เก็บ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  โอเค เอ้ย ผมมี pineapple 20 อันแล้วผมน่าจะซื้อหมวกได้แล้วนะ เดี๋ยวจะไปดูก่อนครับ อ๋อไม่ใช้ Moon Charm ด้วยนี่ ลืมเลย ถ้าซื้อกระเป๋าได้ไหม มันบวกที่เก็บอีกกี่เปอร์เซ็นต์อะ อ๋อโอเคครับบวกที่เก็บอีก 5,000 แต่ว่าต้องใช้เป็น เมล็ดทานตะวันนะ เมล็ดทานตะวันเดี๋ยวเก็บจากเอาเก็บเอาจาก field ทานตะวันได้ ไอ้ตรงที่มันเป็นพวกใบไม้ลอยๆขึ้นมา ต่อไปครับไป pineapple แล้วตรงนู้น ยังไปไม่ได้นะเดี๋ยวผมซื้อ เจ้าพวกกระเป๋าก่อนแล้วกันพวกกระเป๋าครบละ10 อัน นี่ ไวขึ้น กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า จะได้มีที่เก็บเยอะๆครับ เรียบร้อยครับ 18,000ที่เก็บจุกๆเลย แล้วก็ผึ้งอีกตัวหนึ่ง quest ก็ประมาณนี้ครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันครับผมขอบคุณทุกคนที่มารับชมกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ ฝากชวนเพื่อนมาดูกันด้วยนะครับผมทางนั้นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับแล้วก็ขอบคุณที่มารับชมอีกครั้งนะฮะ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ